ก็สวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะในช่อง ปั่น ตาแตกกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็แปลกหน้าแปลกตากันหน่อยนะทุกคนนะอยู่กันกับเกม กระปุกหมูนะอ่ะผมเรียกกระปุกหมูนะแต่ว่าชื่อจริงๆของมันคือ Lucky Piggy นะฮะหมูนำโชคแล้วทุกคนนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยเล่นกันหรือเปล่านะเกมนี้นะฮะแต่ว่าก็เป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะที่ว่าผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันสนุกนะทุกคนนะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเริ่มเลยดีกว่าวันนี้ก็พกทุนกันมาที่สามร้อยบาทเช่นเคยนะทุกคนนะบอกเลยว่าเลขเฮงนะฮะ เลขเฮงเพราะว่าผมชอบเลขแบบเลขกลมๆนะทุกคนนะอื้อ ค่าแรงขั้นต่ำนะวัยรุ่นค่าแรงขั้นต่ำนะทุกคน อ่ะขอเริ่มกันไปที่ bet สิบบาทนะทุกคนนะ auto ไปเลยฮะจังหวะนี้นะสิบครั้งนะฮะมาดูว่าจะเข้าให้เราหรือเปล่าทุกคนนะกระปุกหมูนะฮะเออ แล้วก็ ขอฝากกันไว้ด้วยนะทุกคนนะสำหรับใครนะฮะที่ยังประสบปัญหานะฝากจะหลอนจะถอนไม่มีนะฮะก็กดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะทุกคนนะรับตารางแตกไปใช้กันได้แบบฟรีๆโดยที่ไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะเอ้ยไม่ใช่สำหรับเพื่อนที่สงสัยนะทุกคนนะว่าเออตารางแตกหน้าตาเป็นไงวะนี่นะฮะตารางแตกหน้าตาทางด้านขวามือที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะทุกคนนะ โอ้แล้วจังหวะนี้อยู่ดีๆก็ไหลแบบรัวๆเลยฮะพูดอยู่แล้วทุกคนนะ scatter ก็จะเข้านะฮะ scatter ก็จะเข้านะฮะไหลก็ไหลไม่หยุดนะคูณห้าไปแล้วฮะจังหวะนี้แล้วคูณหกไปแล้วกระดิ่งฮะ ลงไปไหนๆก็ไหนแล้ว เรียบร้อยฮะ มันก็จะลงให้เราซะแล้วนะทุกคนนะ โอ้วันนี้เข้าดีจัดเลยนะทุกคนนะเปิดหัวมาแป๊บเดียวเข้าแบบรัวๆเลยนะฮะ คือ เออไหลไปลูก โบ๊ะคูณสองไปฮะ คูณสี่คูณสามนี่ว่ะเออคูณสาม คูณสี่ไปฮะ ขยับกันต่อเลยนะทุกคนนะกำลังเข้าดีอย่างนี้นะขอวัดหน่อยดีกว่านะฮะ ปึ๊บ เออ อย่างน้อยก็ยังแบบได้กำไรคืนนะหน่อยๆนี้หน่อยก็เอานะขอแค่เบ็ดแล้วไม่ขาดทุนก็พอนะทุกคนนะ ดูกันต่อยาวๆฮะ เออไหลไปฮะ เออคูณไปคูณไปคูณไป ยังไง ยังไงจังหวะนี้ ลงหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่เชอรี่เต็มจอจังหวะนี้แล้วคูณเจ็ดเข้าไปโอ้โหเป็นเรื่องฮะ ฮึบฮึบฮึบเรียบร้อยฮะไม่ลงไม่เป็นไรฮะโอ้โห คูณเจ็ดเต็มจอเมื่อกี้รู้เรื่องกันเลยทีเดียวฮะเงินรางวัล super mega สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบตังค์ทุกคนนะเออเราจะลงอีกแล้วฮะ สักทีเถอะถ้าจะลงขนาดนี้นะ ลงลงไปเลยจบๆเอ้าแล้วลงจริงๆฮะ อ โอ้แค่แช่งเล่นๆนะเออแล้วลงมาแบบว่าเรียงกันสวยๆด้วยนะทุกคนนะ แม่ต่อแถวตรงกันเลยทีเดียวนะฮะ ดูว่าจะเข้าให้เราหรือเปล่าทุกคนนะ นี่มันฟรีเกมหรือฟรีเกลือฮะ เออคูณสองไปฮะขอแค่ได้ไหลฮะเพราะตัวคูณไม่ลดลงนะทุกคนนะเกมนี้นะฮะ นี่ฮะคูณสามไปแล้วฮะ คูณสี่ไปฮะเออ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะดอกนี้นะทุกคนนะ ขอแค่ไม่เงียบแล้วไหลยาวๆก็พอนะทุกคนนะ สปินละครั้งก็ยังดีนะฮะตกคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ยอย่างเงียบอย่างนี้ดิอย่างเงียบไม่เอาเฮ้ยอย่างนี้ไม่เอาเว้ย เอาเรียบร้อยฮะ ยังถือว่า พอปากหอมคอทุกคนนะถือว่าไม่ได้แย่นะฮะ แค่แกล้งแช่งให้มันร่วงเฉยๆนะแล้วมันก็ร่วงให้เฉยเลยนะทุกคนนะ เอาอย่างไรก็ฝากกันไปด้วยนะทุกคนนะสำหรับใครนะฮะที่ยังประสบปัญหานะฝากฉลองจะถอนไม่มีนะฮะหรือใครนะที่อยากได้ตารางแตกนะฮะแบบทางด้านขวามืออย่างนี้นะไปใช้กันแบบฟรีๆนะก็กดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะฮะสามารถติดต่อโดยตรงอ่าแล้วรับตารางแตกไปใช้กันได้แบบฟรีๆโดยที่ไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะเออ ขยับกันต่อเลยดีกว่านะฮะ ไปที่สองร้อยห้าสิบฮะจังหวะนี้ออโต้ไปเหมือนเดิมฮะสิบครั้งนะทุกคนนะ ขอเน้นๆหน่อยนะทุกคนนะขอเน้นๆหน่อยนะ เออแล้วไหลสวยฮะเอาแล้วไหลคูณสี่ไปแล้วจังหวะนี้แล้ว scatter อีกรอบหรือเปล่าฮะ นึกว่าจะลงให้เราอีกรอบนะทุกคนนะ นึกว่าจะเข้าซะแล้วนะฮะ รอบที่แล้วจ่ายน้อยด้วยนะตอนเข้านะ แต่ scatter ไม่เข้าแต่งร่วงอย่างนี้ก็เอาทุกคนนะบอกเลยว่า หวานเจี๊ยบฮะ เอาพูดแล้วไหลดีนะจังหวะนี้คูณสี่ไปแล้วคูณห้าคูณห้าแล้วหยุดฮะ อันนี้ฮะข้อดีของเกมหมูทองนะเวลาไหลปุ๊บแล้วเขาไหลหนักนะฮะ ได้ทีละสี่เท่าห้าเท่าแต่ได้ตลอดนะทุกคนนะเอา เอาแล้วจังหวะนี้ยังไง ยังไง นึกว่าจะเข้าให้แล้วนะทุกคนนะ ไปห้าเลยไปไปห้าเลยไป เออไปห้าเลยไป ดูมันเข้าให้เราหรือเปล่าทุกคนนะ เออเอาดิ free game ไม่เข้าไม่เป็นไรนะฮะขอแตกนอกทีๆก็พอนะทุกคนนะแล้ว free game ได้ลุ้นอีกแล้วฮะ โอ้โห cover ใบ cover ช่องแรกไม่ลงนะเมื่อกี้น่าเสียดายนะฮะ ฮึบ ไม่ลุงก็ล่วงเลยครับอย่างนี้นะทุกคนนะ โดนดูดกลับไปนะรัวๆเลยฮะ เออกลับมาหน่อย เออเราคูณคูณสามไปจังหวะนี้ คูณสี่ไปเออ ยังไงแล้วหยุดที่คูณห้าฮะ โอ้เงินรางวัลก้อนโตเลยทีเดียวนะทุกคนนะแตกนอกดอกนี้นะฮะ ออโต้ไปฮะอีกสักสิบครั้งนะทุกคนนะ เฮ้ยโอ้โหหมูลงสี่ตัวนะขอเป็นค้อนสี่อันแทนได้ไหมอ่ะ เออ อยากได้ค้อนสี่อันมากกว่าทุกคนนะโห ค้อนสี่อันลงมานี่เป็นเรื่องฮะเบ็ดสูงด้วยนะทุกคนเอ้าแล้ว เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะโอ้เพิ่งบ่นหาทุกคนนะหมูสี่ตัวนะค้อนสี่อันมาจนได้ฮะ เอาแล้วข้างนอกยังไหลอยู่ด้วยฮะอย่างนี้ เอาห้าอัน เออเราค้อนมาหกอันว่ะ โอ้โหแล้วดอกแรกมาสวยเลยฮะเอาแล้วลงมาอีกค้อนหกอันค้อนหกอันเฮ้ย ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆฮะอย่างนี้นะทุกคนนะ เล่นมายังไม่เคยเจอนะทุกคนนะปกติเคยเจอแค่เต็มที่ห้าอันนะ เออ แต่เวลาค้อนลงมาเนี่ยได้สปินเพิ่มด้วยทุกคนนะโอ้โหข้อดีของเกมนี้คือตัวคูณมันไม่ลดฮะ ใช่ให้สะสมไปเรื่อยๆนะฮะเหมือนสาวถ้ำนะทุกคนนะ บอกเลยว่าถ้าแบบ คอมโบไปเรื่อยๆนี่แตกหนักชัวร์ฮะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออแล้วเป็นตัวแพงด้วยนะทุกคนนะเมื่อกี้นะ อืมเสียดายตัวคูณน้อยไปหน่อยฮะ โอ้โหซุปเปอร์เมกะเลยทีเดียวนะฮะ สปินนะ เงียบเงียบสปินสุดท้ายแล้วโอ้โหแล้วอยู่เฉยเลยฮะ โอ้เสียดายนะฮะ มันไหลดูดไปหน่อยนะทุกคนนะโอ้โหจบอยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยบาทนะทุกคนนะ เออไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เออ เอา เอาอย่าบอกอย่าบอกว่าเข้าซ้ำ อย่าบอกว่าเข้าซ้ำ อย่าบอกว่าเข้าซ้ำ อย่าบอกนะอย่าบอกนะเข้าซ้ำหรือเปล่าฮะ กำลังจะปิดคลิปนะกำลังจะปิดคลิปนะ เออ อีกสองลูฮะอีกสองลูอีกสองลู โอ้โหแล้วไหลดีจัดฮะ ตึบตึบเอ้าแล้วเข้าซ้ำเฉยเลยนะทุกคนโอ้โห เรียบร้อยนะอย่างนี้แตกแสนจนได้นะทุกคนนะนี่ฮะเล่นตามตารางแตกนะฮะเล่นตามช่วงเวลาเลยทุกคนนะยังไงมันก็แตกนะฮะสำหรับใครนะฮะที่ยังประสบปัญหานะฝากจนถอนยอดถอนไม่มีนะฮะหรือใครนะที่สนใจนะอยากได้ตารางแตกไปใช้แบบฟรีนะฮะก็กดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะติดต่อโดยตรงได้เลยนะฮะรับไปใช้กันได้แบบฟรีๆโดยที่ไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ เออเล่นตามเวลาโอ้โหบอกเลยว่า เพิ่มอัตราการชนะให้พวกคุณได้แน่นอนนะฮะ ยับเอาทุกคน บอกเลยว่าเมื่อกี้ยังไปไม่สุดนะขอซ้ำอีกทีนะเฮ้ย แล้วบวกแทงมาแล้วคูณเจ็ดไปดอกนี้รู้เรื่องฮะ ก็อย่างนี้ก็รู้เรื่องสิฮะปุกหมูนะเออ ครับรูสุดท้ายฮะ เติบอืม โหสองดอกฮะสองดอกฟาดไปแสนกว่านะทุกคนนะ เออกำลังจะปิดคลิปเลยนะทุกคนนะโอ้โห อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะสำหรับใครนะฮะที่อยากได้ตารางแตกนะก็อย่าลืมนะฮะกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างนะติดต่อโดยตรงนะฮะรับไปใช้กันได้แบบฟรีโดยที่ไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ อ่ะ ก็ก่อนจากกันนะฮะก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง ปั่น ตาแตกกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ